สวัสดีค่ะน้องไตเติ้ลเก็บของก่อน สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะคุณครูให้เราเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเรียนก่อนนะคะ น้องไตเติ้ลเก็บของก่อนนะคะลูกค่ะไหนลองทำไปพร้อมๆคุณครูให้เรียนตั้งข่าย ถ้าคุณครูบอกว่านับสองให้ ทำหมูกระต่ายถ้านับสามทำบ้านค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าคุณครูบอกว่านับหนึ่งให้ทำตั้งไข่ นับสอง หมูกระต่ายนับสาม ทำรูปบ้านโอเคค่ะพร้อมหรือยังคะเอามือลงโอ้เดี๋ยวจะจับคนทีนับสองค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับหนึ่งค่ะนับสามค่ะ นับสองค่ะนับสามค่ะ นับสามค่ะ นับสามค่ะ นับหนึ่งค่ะนับสองค่ะโอเค เยี่ยมมากๆเลยตบมือให้ทุกคนค่ะถือว่าพวกเรามีความพร้อมในการเรียนนะคะ ต่อไปเข้าสู่การเรียน สัตว์อะไรเอ่ยมีขาอยู่นิ่ง ไม่สัตว์ที่มีขาเยอะๆเลย โอ้ตะขาบโอ้ยที่เป็นมีสระอูอ่ะไม่ที่มีสระอู สัตว์อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยไม่ชอบอยู่นิ่งเหมือน ปู ปู ปูปูปูมีสระอูปูปูปู ให้เราเข้าใจก่อนว่าการผสมคำเนี่ยก็คือการนำพยัญชนะ นี่คือตัวอะไรคะ กอไก่คือการนำพยัญชนะมารวมกันกับสระ เดี๋ยวหาก่อนนะสระอันนี้สระอะไร คือการนำมารวมกัน แล้วกลายเป็นอี กออีกี อีกคำนึงเดี๋ยวลองก่อนกออีกีอันนี้ล่ะอันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรคะ สระอารวมกันเป็น ผา ขออาผา วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนรวมเป็นคำเอาสองคำมารวม สองพยางค์มารวมเป็นหนึ่งคำนะคะสองพยางค์มารวมเป็นหนึ่งคำ สมมุติคุณครูพาไล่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 แล้วแหละก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาเล่นเกมอันนี้ตัวอะไรลองทายก่อน ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะดอเด็กตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรคะ ขอพึ่งเก่งมากค่ะ กระติ๊บตัวนี้ตัวอะไรคะว่าอะไรตัว คอควายโอเคเก่งมากๆอ่ะปรบมือให้พวกเราทุกคนค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องสระอาสระอาอีอูก่อนอ๋อมันมีสระอาเยอะด้วยนี่อาอีอันนี้สระอะไรคะ อันนี้สระอะไรคะ อันนี้สระอะไรคะ อันนี้สระอาอี อันนี้สระอะไรคะ โอเคแสดงว่ารู้หมดนะ รู้หมดมันเป็นคำ เดี๋ยวนะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มกิจกรรมนะคะเริ่มทำกิจกรรมเดี๋ยวคุณครูขอดูสระก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันมีกี่ตัวคุณครูจะแจกลูกเต๋าให้กับนักเรียนพอแจกแล้วคุณครูจะสุ่มหา พยัญชนะ ที่อยู่ในมือของพวกเรา ใครที่ได้ให้ออกมา ใครที่คุณครูถามหาให้ออกมาแล้วก็มาเขียนเป็นคำให้ครูนะคะสองพยางค์กลายเป็นหนึ่งคำเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคำเดี๋ยวตอนนี้ขอแจกก่อน นะคะ มันมี9เหลืออีกคนนึงครูจะเอาของนั้นให้ค่ะหนึ่งแจกไปเลยไม่เป็นไรเราจะได้เรียนลูกเต๋าอยู่ลูกเอาอันไหนก็ได้เอาหนึ่งครูแจกให้2 3 4อ๋อมีตาไม่ได้โอเค ไม่เป็นไร รอบนี้มีตาไม่ได้ รอบต่อไป เธอจะไม่ได้นะคำว่าคุณครูมีสระอะไรคะนี่ คุณครูจะร้องเพลงว่าออ่างอยู่ไหนออ่างอยู่ไหนมาเร็วเร็วมาเร็ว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 ไวมาเร็ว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 ไวแต่เติ้ลก็รีบวิ่งออกมาก่อนเพลงจะจบนะทีนี้ไตเติ้ลออกมาแล้วร่วมอ่านพร้อมกันออีอะไร ออะไรลูกออีอีแล้วไตเติ้ลก็ไปเขียนออีอีที่ข้อหนึ่งแบบนี้ไตเติ้ลเขียนสมมติข้อหนึ่งอยู่ตรงนี้เขียนถึงไหมออีอีตรงนี้ครับ ยังไม่ถึงออีอีโอเคพอเสร็จไตเติ้ลเข้าไปครับเอานี้ไปด้วยพอเสร็จทีนี้ตัวต่อไป อีเสร็จแล้วเนาะกอไก่อยู่ไหนกอไก่อยู่ไหนมาเร็วเร็วมาเร็ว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 ไปกอไก่สระอาอ่านว่า ตอนนี้ไปเขียนข้างไตเติ้ล ตอนนี้ก็จะเขียน แปรงลบกระดานเราไปไหนหมดอะลูกเขียนแล้ว ผู้ใดเอามาเขียน เดี๋ยวครูจะเขียนไว้ข้างล่างเพราะว่าก่อน จับผมค่ะจับผม จับที่ลูกเต๋าค่ะเอามือค่ะจับที่ลูกเต๋าโอเคพร้อมพร้อมนะคะ คำแรกที่เราจะ หา ติ๊กตอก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 โอเคค่ะปอปลาอยู่ไหนปอปลาอยู่ไหนเร็วเร็วไวเร็วเร็วไวเร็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 วไวอ่ะปอปลาสระอูอ่านว่า เขียนเลยกระซิ จะช้ากับลิงไหนล่ะถัดไปค่ะเวียนลูกเต๋าให้เพื่อนค่ะเวียนค่ะ แบบนั้นค่ะเวียนไปหาก่อนนะ นอนูอยู่ไหนนอนูอยู่ไหน มาเร็วเร็วมาเร็ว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 ไปเร็ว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 ไปนอหนูสระอาอ่านว่า โต้เขียน ต่อไปเราขึ้นข้อที่2นะเพราะว่าเราได้คำนี้ที่เป็นความหมายนักเรียนอย่าลืมว่าต้องจำคำพวกนี้ด้วยเพราะว่าเราจะนำมาเขียนตามคำบอกเพื่อเก็บคะแนนนะคะเป็นการวัดผลแล้วก็ประเมินผลให้กับพวกเรานะคะ ทอทหารอยู่ไหนทอทหารอยู่ไหน มาเร็วเร็วมาก่อนคนนี้มาก่อนโต้ไปทอทหารทอทหารสระอาอ่านว่า มินตาเขียนทออาทาที่ข้อที่2มินตาเขียนทออาทา ออกปลาอยู่ไหนมาเร็วเร็วมาเร็ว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  ขอฝาสระอาอ่านว่า นี่ค่ะลูกขอฝาสระอาค่ะขอฝาสระอาค่ะลูกเร็วเร็ว โอเคนี่คอนเอาคืนไปเวียนลูกเต๋าค่ะ เวียนลูกเต๋าค่ะยังไม่ได้รอบนี้สระชอช้างอยู่ไหนชอช้างอยู่ไหนมาเร็วเร็วมาเร็ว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 ไปชอช้างค่ะชอช้างอยู่ไหนชอช้างชอช้างมีใครมีชอช้างเร็วเร็วเร็วชอช้างชอช้างอยู่กับใครต้องมีคนมีตายแล้วพี่ผู้ใดรู้จักชอช้าง มาเร็ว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 แถบแถบแถบ รวมกันขออาขวาชอยีชีอ่านว่าขวาอะไร โอเคออมสินเขียนเร็วเร็ว สระอียิงหมวกหนึ่งที ยิงหมวกหนึ่งทีไปเอาคืนไปไว้ไปไว้โอเคเปลี่ยนลูกเต๋าค่ะได้รอบนี้โต้ไม่ได้ ต่อไปสระอี เร็วเร็วเร็ว ต่อเต่าสระอีอ่านว่าอะไรคะ ชื่อไว้ที่ เอาตรงไหนดีล่ะเขียน เขียน แล้วเอาดินสอขึ้นมาหาสมุดขึ้นมาบังไว้ เตรียมเขียนตามคำบอกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลบตัวที่อยู่บนกระดานออก
ผู้หามันจะไม่มีดินสอ
ใครไม่มีลูก ไหนล่ะดินสอไปไหนให้เขียนคำว่าปูนาค่ะปูนา ปูนา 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 ปูนาปูนา ข้อที่3เขียนคำว่าอะไรคะ
หูตาค่ะ
หูตาเก่งมากคำพวกนี้เป็นคำที่พวกเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมคะสามารถนำเอาไปเขียนหรือว่าใช้ในชีวิต ประจำวันได้โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วสำหรับชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ หัวหน้าห้องบอกคำความเคารพค่ะ
นักเรียน
ค่ะไปกินนมได้ลูกไปขอบคุณมาก
ดีค่ะ วันนี้ครูพาเรียนสนุกมากเลยค่ะ ต่ออยู่นะหออูหูค่ะ ต่ออาตา หออูหู หออูหู ต่ออาตา หูตา
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสรวรรณประจวบสุขค่ะ ตำแหน่งครูชำนาญการนะคะก็รับผิดชอบสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สอนนักเรียนนะคะใช้แผนการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการผสมคำสระอาอีอูค่ะสำหรับสภาพปัญหานะคะที่ได้สอนกับนักเรียนในเรื่องนี้นะคะก็เพราะว่านะคะในการเรียนรู้ของเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเด็กนะคะยังไม่สามารถที่จะเรียนรู้คำได้เขาจะรู้แค่ว่าสระอาออกเสียงว่าอาสระอูออกเสียงว่าอูกอไก่ออกเสียงว่ากอนะคะในที่นี้คุณครูก็เลยได้นำนะคะ นวัตกรรมนะคะโดยใช้ลูกเต๋านะคะมาเพื่อให้นักเรียนนะคะฝึกผสมคำค่ะฝึกผสมคำในที่นี้นะคะใช้เกมใช้เพลงเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเพื่อที่จะสร้างความสนุกสนานให้กับนักเรียนนั่นเองนะคะก็ นะคะสำหรับตัวนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะอ่านออกเสียงนะคะให้นักเรียนตามหาคำตามหาพยัญชนะเพื่อมาผสมกันเป็นคำนะคะอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างก็คือคำว่าตออีตีงออูงูนะคะเป็นสระอีแล้วก็สระอูค่ะสำหรับวิธีการวัดและก็ประเมินผลนะคะใช้วิธีการวัดและก็ประเมินผลด้วยการหลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะให้นักเรียนเขียนตามคำบอกเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็เสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียนนะคะว่านักเรียนได้แล้วก็มีการเน้นย้ำซ้ำทวนให้กับนักเรียนอีกรอบค่ะ ก็หวังว่านะคะแผนการจัดการเรียนการสอนในเรื่องการผสมคำสระอาอีอูนะคะจะทำให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ค่ะแล้วก็เรียนรู้ไปสู่ สระอื่นแล้วก็วิชาอื่นต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ